สวัสดีครับ สมาชิกที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสิทธิพันธ์วงศ์แสนศรีในนามของคณะกรรมการเงินกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ชุดที่ 65 วันนี้ขอถือโอกาสมาทำความเข้าใจและก็ชี้แจงหน้าที่ของคณะกรรมการเงินกู้ร่วมกัน เงินกู้ของสหกรณ์ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความมั่นคงทางการเงินกับสมาชิกทุกท่าน หน้าที่ของคณะกรรมการเงินกู้นั้น หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าคณะกรรมการเงินกู้มีหน้าที่เพียงแต่ อนุมัติเงินกู้ และปฏิเสธเงินกู้เท่านั้น ซึ่งจริงๆไม่ใช่ ในความเป็นจริงนั้นเงินกู้ของเรานั้นทำงานครอบคลุมหลายด้าน เพื่อที่จะให้บริการกับสมาชิกได้อย่างทั่วถึง และก็มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบวัตถุประสงค์ การใช้เงินกู้ ตรวจสอบ หลักประกันเงินกู้ของสมาชิกให้มีความเหมาะสมและเพียงพอ และนอกจากนี้คณะกรรมการเงินกู้ยังช่วยติดตามดูแลการชำระหนี้ของท่านเป็นไปตามเงื่อนไขของเงินกู้ประเภทนั้นๆ เรายังมีการช่วยเหลือตามสมควรที่ไม่ขัดต่อกฎระเบียบของสหกรณ์ในการที่จะผ่อนคลายการชำระหนี้ของท่านได้นะครับ ตรงนี้ท่านต้องมาติดต่อกับสหกรณ์โดยตรง เรามีทางแก้ไขให้ สำหรับ เงินกู้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ของเรานั้นมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆนะครับ คือ 1 เงินกู้ฉุกเฉิน 2 เงินกู้สามัญและ 3 เงินกู้พิเศษ ซึ่งเงินกู้พิเศษจะมีรายละเอียดแตกแขนงที่สมาชิกมาใช้บริการในปัจจุบันเนี่ยมาก นะครับ ประเภทที่ 1 เงินกู้ฉุกเฉิน วงเงินสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 4.70% ระยะการผ่อนชำระ 12 งวด ประเภทที่ 2 เงินกู้สามัญวงเงินสูงสุด 3 ล้านบาทถ้วน อัตราดอกเบี้ย 5.25 ระยะ การส่งชำระ 240 งวด และจะต้องผ่อนชำระภายในอายุ 75 ปี ซึ่งเป็นไปตามพรบของสหกรณ์ นะครับ ประเภทที่ 3 เงินกู้พิเศษ ทั่วไปเป็นเงินกู้ที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงินกู้สูงสุด 5 ล้านบาทถ้วน ดอกเบี้ย 5.25% ระยะการผ่อนชำระ 360 งวด ประเภทที่ 4 เงินกู้พิเศษไม่เกินค่าหุ้น วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน90% ของค่าหุ้นที่ท่านมีอยู่ และไม่เกิน 6 ล้านบาท ดอกเบี้ย 5.25 จำนวนงวดที่ส่ง 360 งวด ประเภทที่ 5 เงินกู้พิเศษเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิก วงเงินสูงสุด 600,000 บาท ดอกเบี้ย 5.25 จำนวนงวดที่ส่ง 240 งวด และจะต้องส่งให้เสร็จสิ้นภายใน อายุ 75 ปี เหมือนกับสามัญ นะครับ อันนี้เป็นไปตามกฎหมาย ประเภทที่ 6 เงินกู้พิเศษเพื่อการรักษาพยาบาลวงเงินสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท ดอกเบี้ย 5 จำนวนงวดส่ง 240 งวด และ ประเภทที่ 7 เงินกู้พิเศษเพื่อการศึกษาวงเงินสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 5% จำนวนงวด 120 งวด และเรายังมีรายละเอียดเงื่อนไขปลีกย่อยในเงินกู้ต่างๆ ซึ่งท่านสามารถที่จะสอบถามได้จากทางสหกรณ์และคณะกรรมการเนาะโดยเฉพาะกรรมการสินเชื่อฝ่ายสินเชื่อนะครับ ผลการดำเนินงานของคณะกรรมการเงินกู้ ข้อมูลเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 จำนวนสมาชิกทั้งหมด 9,309 คน มีสมาชิกมาใช้บริการเงินกู้ทั้งหมด 5,638 คน จำนวนเงินทั้งหมด 12,393 ล้านบาทเศษนะครับ เกณฑ์ 70-30 เพื่อให้การกู้เงินของสมาชิก เกิดความมั่นคงยั่งยืนและไม่เป็นภาระหนักสำหรับสมาชิกเกินไป ทางคณะกรรมการเงินกู้ได้นำเกณฑ์ตัวนี้มาช่วยพิจารณาในการกู้เงินของท่าน การชำระหนี้ของท่านนั้นจะต้องไม่เกิน70%ของรายได้รายเดือนของท่าน และให้ท่านเหลือเงินไปใช้อีก 30% เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน 30% นะครับ การดูแลเงินกู้ของสมาชิกเมื่อเกิดปัญหาทางคณะกรรมการเงินกู้ก็จะสอบสวนเบื้องต้นและหาทางช่วยเหลือสมาชิกตามความเหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกและ เกิดความมั่นคงกับสหกรณ์ คณะกรรมการเงินกู้ทำงานภายใต้การบริหารที่ โปร่งใสมีธรรมาภิบาลและยึดผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นที่ตั้งเราทำงานด้วยความเข้าใจใส่ใจเพื่อให้เงินที่สมาชิกกู้ไปนั้นได้นำไปวางแผนการดำเนินชีวิตให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยในการกู้เงินการชำระหนี้ท่านสามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการได้โดยตรงเรายินดีที่จะบริการท่านด้วยความเต็มใจ ขอบคุณที่ท่าน ให้ความไว้วางใจกับสหกรณ์และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ